โอ้ย ใส่เสียบาง หวัดดีจ้า วันนี้จะมา อ่า เอาเข่าเอวกางเกงเด้อค่ะ กางเกง lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ร้อนมากไหมคะ ต่างจังหวัดหรือที่ระยองก็ร้อนมากค่ะ อ่า เกงตัวนี้สะโพกพอดีนะคะ แต่เอวมันเป็นผ้ายืดจะแบะออกค่ะ เราจะมาสาธิตเอาเอวเข้าค่ะ เอวเข้าอย่างเดียวนะคะ สะโพกไม่ต้องนะคะ เอวอย่างเดียวสะโพกกำลังดีค่ะ มาค่ะ เอาเอวเข้าสามนิ้วเนาะ มาค่ะ สามนิ้วของยีนยืดนะคะ นี่คือลักษณะของการเลาะนะคะ ข้างหน้า เราเลาะออกมาถึงถึงแค่แค่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ ระระดับนี้ค่ะ มา สามนิ้วก็นิ้วครึ่งค่ะ หักมุมหน่อยเดียวนะคะ สะโพกพอดีแล้วค่ะ อันนี้ how to วิธีสะโพกพอดีนะคะ เอาแต่เอวเข้า เข้าหน่อยนึงค่ะ สองข้างเท่ากัน บึ๊บ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ กึ่งกลางตรงสันหลังอะค่ะ สามนิ้วนะคะ นิ้วหนึ่งกับหน่อยๆค่ะ เป็นผ้ายืดนะคะ เข้าได้เลย สามนิ้วก็สามนิ้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ยืด ลักษณะเข้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า อันไหนล่างอันไหนบนนะเนี่ย เออใช่ถูกแล้ว สองเส้นนะคะ เท่ากัน ลักษณะเอาเอวเข้าให้สังเกตนะคะ ช่างซ่าจะเอาเข้าแบบนี้นะคะ ตรงเอวอ่ะ มันไม่เกาะสะโพกอะค่ะ เกาะเอวเนี่ยค่ะ ลักษณะ ลักษณะตัวเนี้ย จะนิ้วหนึ่งนิ้ว คือ ตัวเนี้ยนิ้วกว่าๆค่ะ ให้เป็นสามนิ้วสองข้างเนี่ย สองข้างให้ได้ รวมกันจะได้สามนิ้วค่ะ นิ้วกว่าๆ อันนี้จะเข้านิ้วเดียวพอนะคะ ตรงสะโพกหน่อยเดียว มันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับตรงเนี้ย นิ้วครึ่ง แล้วตรงนี้มาแหลมๆครึ่งนิ้วอะค่ะ ช่วงปลายนี้นะคะ ทั้งสอง ทั้งสองทำเหมือนกันค่ะ อันนี้เคล็ดลับนะคะ วิธีเอาเอวเข้าแต่ไม่เอาสะโพกเข้าอะค่ะ อันตรงนี้นะคะ ปัดไปทางอันนี้เรามาเก็บ อันนี้ด้านนอกนะคะ เก็บด้านนอกก่อน ตรงนี้จะนิ้วเดียวนะคะ ตรงนี้ไปทางหันไปทางตูดนะคะ และตรงนี้ตรงหัวเนี่ยที่เราแยกออกมาเมื่อกี้เนี่ย เราจะมาทำอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เย็บติดกันเหมือนเดิม ข้างนอกเย็บแล้ว เหลือข้างในนะคะ ทีนี้เราก็มาเก็บ จับดีๆค่ะ ข้างในด้วย เนี่ยค่ะ เย็บติดข้างในแล้วนะคะ หลังจากเย็บติดข้างในแล้วเราก็ เย็บอันนี้คืนค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาล็อกตรงข้างๆนี้นะคะ เนี่ย ทั้งสองข้างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ล้มตะเข็บลงอย่างนี้นะคะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไงคะ เอวยี่สิบเจ็ดไปได้สามสิบมาค่ะ ก็เลยต้องมา ดี ไอ วาย ค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ การเข้าก็อย่างที่บอกนะคะ ตรง ตรงปลายตรงเนี้ยจะเยอะ ตรงข้างบนเนี้ยเห็นไหมคะ จะนิ้ว นิ้วครึ่งให้ค่อยครบสอง สองข้างให้ได้สามนิ้วอะค่ะ แต่ข้างล่างต้องซอยลงมานิดเดียวนะคะ ประมาณข้างละครึ่งนิ้ว แต่อันนี้ไอ้ข้างบนเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลักษณะ อ่า เอวกางเกงนะคะ จะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรง ตรงหัวกางเกงอ่ะ เห็นไหม ปลายสุดของ ของไอเนี้ย จะอยู่ที่ อ่า สามนิ้ว สองข้าง นิ้วหน่อยๆ มาฝั่งนี้ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วรวมข้างบนเนี้ยต้องได้สามนิ้วไงคะ เพราะว่าเราตั้งโปรเจกต์ว่าข้างบนสามนิ้วเราเอวตัวเนี้ยเข้าสามนิ้ว แต่ตรงเนี้ยถ้าเราไม่เอาสะโพกเข้าเราอย่าเอาเข้าเยอะนะคะ ตรงนี้ก็คือ ก็คือมารับกับที่หักมุมเข้าเอวหน่อยเดียวเนี่ยค่ะ ทั้งสองข้างเนี่ยไง นี่แหละค่ะ ขั้นตอนแล้วก็เคล็ดลับอะค่ะ ถ้าไม่เอา ถ้าไม่เอาเอวเข้าอย่า อย่า อย่าไปกว้านลึกนะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ เพราะว่า อัน คือโฟกัสมาที่เอวเบะ สะโพกอะไรเนี่ย ก็แค่หักมุมหน่อยนึงอะค่ะ แล้วสะโพกอย่าแตะกำลังพอดีค่ะ คุณสุภาพสตรีแตะไปกางเกงยางยืดน่ะเนาะ บุเดียวเราใส่แล้วมันก็จะ มันก็จะยืดยืดไปเรื่อยอะค่ะ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับ how to เอ่อ เข้ายีนยืดนะคะ เข้าสามนิ้วนะคะ ทำยังไงสะโพกไม่แตะค่ะ ขอบคุณไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างจ้าแบ่งปันอีกแล้วค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ได้แบ่งปันเช่นกันค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ